Good morning everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกท่านนะคะ ในวันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาเสริมจุดเน้นภาษาอังกฤษนะคะ โดยจะเจอกันกับคุณครูลักษณพรวิพินหรือว่าคุณครูปุ้ยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ ครูจะมาสอนในเรื่องของ greeting หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าการกล่าวคำทักทายนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามครูพร้อมกันนะคะ greeting อีกหนึ่งรอบนะคะ greeting greeting แปลว่าการกล่าวคำทักทายใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนกันครูขออธิบายก่อนนะคะ การกล่าวคำทักทาย โดยเราเป็นคนไทย เวลาเรากล่าวคำทักทาย เราจะต้องกล่าวด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ถูกต้องไหมคะ นี่คือการกล่าวของคนไทยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ แต่ภาษาอังกฤษจะมีการกล่าวคำทักทาย 3 ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ ก็คือตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการทักทายในตอนเช้านั่นเองนะคะ เวลานักเรียนตื่นนอนมาปุ๊บ ก็คือเวลาตอนเช้านั่นเองใช่ไหมคะ เราจะต้องพูดคำว่าอะไร เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ Good morning นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันกับครูนะคะ Good morning อีกหนึ่งรอบค่ะ Good morning Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ เราจะใช้คำพูดนี้ก็ต่อเมื่อตี 5นะคะ จนถึงเวลาเที่ยงวันนะคะ ถัดไปเลยค่ะ เมื่อกี้เราสวัสดีตอนเช้าไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะต้องเป็นสวัสดีตอนบ่ายนั่นเองนะคะ โดยนักเรียนจะต้องพูดคำว่า Good afternoon ให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกันกับครูเลยค่ะ Good afternoon อีกหนึ่งรอบนะคะ Good afternoon Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ในช่วงเวลาที่เราใช้ก็คือตั้งแต่หลังเที่ยงวันเป็นต้นไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะเมื่อเราสวัสดีตอนเช้าไปแล้ว สวัสดีตอนบ่ายไปแล้ว สุดท้ายคือสวัสดีตอนไหนคะ สวัสดีตอนเย็นหรือว่าสวัสดีตอนค่ำนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้เราจะใช้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าคำพูดที่เราจะใช้คือคำว่าอะไรนะคะ Good evening ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูเลยค่ะ Good evening อีกหนึ่งรอบนะคะ Good evening เก่งมากเลยค่ะ Good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นหรือสวัสดีตอนค่ำนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สไลด์นี้จะไม่ใช่เป็นสไลด์ในการกล่าวคำทักทายในช่วงเวลาต่างๆแล้วนะคะ แต่สไลด์นี้จะใช้พูดเมื่อเราต้องการจะนอนนะคะ เอาไว้ใช้บอกว่าราตรีสวัสดิ์ฝันดีค่ะ ฝันดีครับนะคะ ซึ่งคำที่เราจะต้องพูดนั้นก็คือคำว่า good night นั่นเองนะคะ good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ greeting หรือการกล่าวคำทักทายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่า greeting มีทั้งหมดกี่ช่วงเวลาคะ มีทั้งหมด 3 ช่วงเวลานั่นเองนะคะ ก็คือตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นใช่ไหมคะ ส่วน good night ไม่ได้เป็นกล่าวคำทักทายนะคะ เอาไว้ กล่าวลาในเวลาตอนกลางคืนหรือ กล่าวลาในช่วงที่เรากำลังจะนอนนะคะ เพื่อบอกให้อีกคนหนึ่งนอนหลับฝันดีนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าการกล่าวคำทักทายมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเราไปพูดคำคำนี้กับใคร คนคนนั้นก็จะต้องตอบกลับมาแบบเดิมนะคะนักเรียนมาดูสไลด์อันนี้พร้อมกันเลยค่ะ สไลด์นี้นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคะ แม่น่าจะมาตามให้ลูกไป โรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นสไลด์ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเมื่อกี้ก็คือคำว่าอะไรคะ ก็คือคำว่า morning นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ครูแจ้งไปว่าถ้าเราไปทักทายคำนี้กับใคร อีกคนหนึ่งก็ต้องทักทายแบบนี้มากับเราใช่ไหมคะอ่ะ morning เป็นช่วงเวลาตอนเช้านะคะอ่ะ คนเป็นแม่ทักทายลูกว่า good morning คนเป็นลูกก็จะต้องทักทายแม่ว่าอะไรเหมือนกันคะ ต้องทักทายคำว่า good morning เหมือนกันนะคะ Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เวลาตอนเช้าผ่านไปแล้วเวลาตอนเช้าผ่านไปต่อไปต้องเป็นเวลาตอนไหนคะ ต่อไปต้องเป็นเวลาตอนบ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า อะไรคะ เราจะใช้คำว่า afternoon นะคะ ซึ่งแปลว่า สวัสดีตอน บ่าย ถ้าเราไปทักทายคำนี้กับใคร คนคนนั้นก็จะต้องทักทายคำคำนี้ตอบกลับมากับเราเหมือนเดิมอีกนะคะ ถ้านักเรียนเจอคุณครูในช่วงเวลาตอนบ่าย นักเรียนจะต้องทักทายด้วยคำว่า Good afternoon ถูกต้องไหมคะ เมื่อนักเรียนทักทายคำว่า Good afternoon แล้ว คุณครูก็จะต้องทักทายด้วยคำว่า Good afternoon เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงเวลาตอนเช้าตอนบ่ายจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาตอนไหนดีคะครอบครัวนะคะกำลังมีงานปาร์ตี้กันเลยใช่ไหมคะ เขาน่าจะกำลังดินเนอร์กันอยู่แหละใช่ไหมเป็นช่วงเวลาตอนไหนคะ เป็นช่วงเวลาตอนเย็นนั่นเองนะคะ ตอนเย็นเราใช้คำพูดคำว่าอะไรล่ะคะตอนเย็นเราใช้คำว่า evening นะคะ evening แปลว่าตอน evening นะคะ ที่แปลว่าตอนเย็นนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเราทักทายใครด้วยคำว่า good evening คนคนนั้นก็จะต้องทักทายเรากลับมาด้วยคำว่า good evening เช่นกันนะคะ และสุดท้ายนะคะคำคำนี้นะคะ ซึ่งบอกไปแล้วว่าไม่ใช่เป็นการกล่าวคำทักทายนะคะ แต่จะเป็นการใช้กล่าวลาในช่วงเวลาตอนกลางคืนนะคะ มีนักเรียนคนไหนยังจำได้บ้างคะว่าถ้าเราจะใช้กล่าวลาในตอนกลางคืน จะต้องคำว่าอะไรนะคะนั่นก็คือคำว่า night ที่แปลว่าตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เวลาตอนกลางคืนก็เป็นเวลาเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ตอนเช้าเราทักทายแบบไหนเขาก็ต้องตอบกลับมาแบบนั้นใช่ไหมคะ เวลาตอนกลางคืนก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไป good night ราตรีสวัสดิ์หรือว่านอนหลับฝันดีกับใคร คนคนนั้นก็จะต้องตอบกลับมาว่าไงเหมือนกันคะต้องตอบกลับมาว่า good night เหมือนกันนะคะ เราก็เรียน greeting หรือว่าการกล่าวคำทักทายจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูมีคำถามที่จะถามเรา 1 คำถามนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันตอบว่านักเรียนจะเลือกตอบข้อไหนนะคะ ถ้านักเรียนเจอเพื่อนในตอนเช้า นักเรียนจะทักทายเพื่อนอย่างไรดูข้อที่ 1 พร้อมกันค่ะ Good morning ข้อที่ 2 Good afternoon ข้อที่ 3 Good evening เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วนะคะว่าสวัสดีตอนเช้านักเรียนจะต้องพูดทักทายว่าอะไร ติ๊กตอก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 ได้คำตอบแล้วหรือยังคะไหนใครตอบข้อที่ 1 Good morning บ้างยกมือขึ้น ไหนใครตอบข้อที่ 2 Good afternoon ยกมือขึ้นค่ะ และใครตอบข้อที่ 3 Good evening ยกมือขึ้น เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะ ว่าถ้าเจอเพื่อนในตอนเช้านักเรียนจะต้องทักทายว่าอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ เฉลยมาแล้วคือข้อที่ 1 นั่นเองนะคะคือ Good morning ไหนเมื่อกี้ใครตอบถูกบ้างครูตบมือให้เลยค่ะ เก่งมากๆนะคะ Greeting หรือว่าการกล่าวคำทักทายไปแล้วนะคะ ต่อไปครูมี exercise ให้เราทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าใบงานของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เปิดเอกสารของนักเรียนนะคะ ในแผ่นที่ 1 เลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ มีรูปภาพด้วยกันทั้งหมด 4 รูปภาพ แล้วก็มีประโยค ทั้งหมด 4 ประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าใบงานนี้ครูให้เราทำอะไรนะคะ Fill in the blank ครูให้เราเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้นักเรียน ดูที่ด้านล่างพร้อมกันนะคะ ตรงที่เป็นประโยคตรงนี้นะคะดูที่คำแรกเลยค่ะ Good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนดูรูปภาพเลยค่ะว่ารูปภาพไหนที่ เป็นตอนเช้านะคะ ก็ให้นักเรียนเอาคำที่ 1 เอาไปใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 2 Good evening Good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็นหรือสวัสดีตอนค่ำนะคะ นักเรียนลองมองรูปภาพดู แล้วคิดว่ามันตรงกับประโยคอันไหนนักเรียนก็เอาไปใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 3 Good afternoon ใช่ไหมคะ Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอน บ่าย นักเรียนดูรูปภาพเลยค่ะว่ารูปภาพไหนเป็นรูปตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้าย Good night นะคะ Good night เป็นเวลาตอน ไหนคะเป็นเวลาตอนที่เรากำลังจะเข้านอนนะคะ ตรงกับรูปภาพรูปไหน เดี๋ยวก็ให้นักเรียนใส่ให้เรียบร้อยเลย ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดเอกสารไปงานชิ้นต่อไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เราทำคล้ายๆกันกับใบงานใบเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ ว่าหน้านี้เขาให้เราทำอะไร Write the greeting under each picture and color it นะคะ หน้านี้เขาให้เรา เขียน เขียนคำทักทายที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ใต้รูปภาพแล้วก็ระบายสีให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเลือกจะระบายสีก่อน หรือว่านักเรียนเลือกจะเขียนก่อนก็ได้นะคะให้นักเรียนดูรูปภาพพร้อมกันเลยนะคะ รูปภาพรูปที่ 1 ให้นักเรียนมองจากดวงอาทิตย์เลยค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังทำไมอยู่คะตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังที่จะขึ้น อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น แสดงว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาตอนไหนคะ คำที่ 1 good evening คำที่ 2 good morning คำที่ 3 good night และคำที่ 4 good afternoon นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ใครตอบว่า good morning นักเรียนก็เอาคำว่า good morning เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็นักเรียนดูรูปภาพไปเลยนะคะ รูปภาพที่ 2 รูปภาพที่ 3 แล้วก็รูปภาพที่ 4 นะคะว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนมาดูสไลด์ถัดไปได้เลยนะคะ ใบงานนี้ก็จะเป็นใบงานชิ้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าใบงานนี้ครูให้เราทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ตรงกับข้อมูลที่กำหนดให้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ครูกำหนดให้เลยนะคะ ก็จะมีคนอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่คนคะ มีคนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะคะ นักเรียนดูคนที่ 1 พร้อมกันเลยค่ะ เด็กผู้หญิงถักเปียคนนี้มีชื่อว่าอะไรคะ มีชื่อว่าลิซ่า หรืออายุ 8 ปีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่ 2 เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแดน เขามีอายุ 6 ปีนะคะ และคนที่ 3 ค่ะ ผู้หญิงผูกผม เขามีชื่อว่าซาร่านะคะ เขาอายุ 7 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 พร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนดูจากรูปภาพรูปนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่ารูปภาพรูปนี้คือคนที่ชื่อลิซ่า ชื่อแดน หรือว่าชื่อซาร่าคะ ผู้ชายคนนี้ก็คือคนที่ชื่อแดนนั่นเองนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาถามว่า What is your name? What is your name? เขาถามว่าคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร คนนี้ก็ต้องตอบว่า My name is ฉันชื่ออะไรคะ คนผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าแดน เราก็เอาคำว่าแดนคำนี้มาเขียน ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2 How old are you? How old are you? เป็นการถามเกี่ยวกับอายุนั่นเองนะคะ เขาก็ยังถามคนไหนคะรูปที่2ก็ยังคงเป็นแดน เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาก็ต้องถามใครคะ เขาก็ต้องถามแดน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้นักเรียนเขียนแดนอายุเท่าไหร่ลูก แดนอายุ 6 ปีนะคะ ก็ให้เราเขียนเลข 6 ไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูข้อที่ 3 พร้อมกัน เด็กผู้หญิงผูกเปีย ถักเปียคนนี้คือใครคะคือลิซ่านั่นเองนะคะเขาถามว่า what is your name? คุณชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเวลาตอบเขาไม่มีอะไรมาให้แล้วเวลาตอบ นักเรียนจะต้องตอบว่าไงคะ My M Y my name is my name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของลิซ่าก็คือตัว L ตัว I ตัว S แล้วก็ตัว A แบบนี้ใช่ไหมคะ จบประโยคให้นักเรียนใส่จุดด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นักเรียนดูจากรูปภาพค่ะ ยังคงเป็นลิซ่าเหมือนเดิมไหม ยังคงเป็นลิซ่าเหมือนเดิมไหมไม่ใช่เป็นลิซ่าแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นลิซ่าแล้วแต่เป็นใครคะ เป็นใครเป็นคนสุดท้ายนั่นก็คือใครคะ นั่นก็คือซาร่านั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าซาร่าถามว่าอะไรนะคะ ซาร่าถามว่า how old are you? How old are you? How old are you แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลิซ่าอายุเท่าไหร่ลูก ลิซ่าอายุเท่าไหร่คะ ลิซ่าอายุ 7 ปีใช่ไหมคะ นักเรียนก็เริ่มเขียนเลย เขาไม่มีอะไรมาให้เราอีกแล้ว ก็ให้เราเริ่มเขียน I am ลิซ่าอายุ 7 ปี นักเรียนก็เขียนเลข 7 ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า year years old แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนใส่จุดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 รูปสุดท้ายและรูปที่ 5 รูปสุดท้ายแล้วค่ะ รูปที่ 5 รูปสุดท้ายและ คือใครคะ ก็คือลิซ่านั่นเองนะคะ เขาถามว่า how old are you คุณอายุเท่าไรลิซ่าอายุเท่าไหร่คะ อายุ 8 ปี ก็ให้นักเรียนเขียนมันคำตอบข้อที่ 4 เมื่อกี้เลยค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนจากเลข 7 เป็นเลข 8 นะคะ นักเรียนทำได้ไหมลูก ตั้งใจทำกันนะคะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ สไลด์นี้จะเป็นการตอบคำถามและวาดรูปโดยใช้ข้อมูลของนักเรียนเองนะคะ เพราะฉะนั้นในงานชิ้นนี้ให้นักเรียนตอบโดยการใช้ข้อมูลของนักเรียนเองนะคะ นักเรียนดูพร้อมกันกับครูเลยค่ะ นักเรียนดูที่นกฮูกตัวนี้นะคะ เขาถามว่า what is your name what is your name แปลว่าคุณชื่ออะไร พอตรงนี้นะคะ my name is my name is ฉันชื่อว่า ส่วนตรงนี้ให้นักเรียนตอบชื่อ กับนามสกุลของตัวเองนะคะ นักเรียนห้ามตอบเป็นชื่อเล่นเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนใส่ชื่อกับนามสกุลของนักเรียนนะคะต่อไปค่ะ ตรงนี้ how old are you how old are you เป็นการถามอะไรคะ เป็นการถามอายุของนักเรียนนะคะ I am นักเรียนอายุเท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนใส่ตัวเลขของตัวเองไปเลยนะคะ อายุ 7 ปีก็ใส่ 7 ปี 8 ปีก็ใส่ 8 9 ปีก็ใส่ 9 นะคะ นักเรียนอายุเท่าไหร่ตรงนี้นักเรียนก็ใส่ตัวเลขของนักเรียนไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นรูปเค้กตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะ Draw your cake เขาให้เราวาดรูปเค้กของเรานะคะ นักเรียนอยากได้เค้กหน้าตาประมาณไหน มีเจ้าหญิง มีอุลตร้าแมน มีซูเปอร์แมน หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนวาดรูปเค้กของนักเรียนไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันอีกหนึ่งช่องนะคะ Draw a picture of something that starts with your first letter ตรงนี้เขาให้เราวาดรูปนักเรียนนะคะ ก็ตรงนี้ก็ให้นักเรียนวาดรูปนักเรียนให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ งานของวิชาภาษาอังกฤษเสริมมีเท่านี้นะคะ ก็ครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยๆ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันครั้งถัดไปนะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย.